สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งบอนพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ต้นมันนี่งามหลายพี่น้อง ใหญ่ท่วมหัวยื่นมือพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ท่วมหัวยื่นมือ หยังมาใหญ่กะด้อกะเดี้ยพี่น้อง เคยเห็นบ่พี่น้อง ผู้ใดมักบอนก็มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง งามหลาย เห็นบ่พี่น้อง บ่เคยเห็นงามปานนี้พี่น้อง เพิ่นขุดมาใหม่ๆ พี่น้อง ขุดมาจากอันบ้านอีกหลังหนึ่ง พี่สาวพี่น้อง โอ้ย งามหลาย กำลังสิเกิดหน่อพี่น้อง เกิดหน่อ งามงามงาม โอ้ย ต้นใหญ่หลาย บ่เคยเห็น เบิ่งมื้อวานนี่เพิ่นขนมา อันใบมันแตก ใบมันแตกพี่น้อง มาเบิ่งมา นี่เด้อพี่น้อง ได้มักนี่พี่น้อง มาเบิ่งเอา สวย โอ้ย ต้นใหญ่ท่วมหัวยื่นมือพี่น้อง งามคักงามแน่ งามหลายพี่น้อง งามพี่น้อง มื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องด้วยคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ใครสนใจทักมาจ้า บ่ฮู้ว่าบอนอีหยัง เพิ่นว่าบอนกระดาษ มันแม่นบ่พี่น้อง แต่มันก็มหาโชคมหาลาภคือกันเด้พี่น้อง มื้อนี้ก็ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอพี่น้องกินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดีเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณค่ะ หวัดดีค่ะ